A A apple อันไหนเอ่ย อันไหนคือ A apple ครับ เก่งมาก ทำดีๆลูกเดี๋ยวขาดหมด B bird นก B bird นกอันไหนเอ่ย อันไหนนะ เออ เก่งจังเลย C ครับถ้วยอันไหนครับ C ครับถ้วยอันไหนครับ C ครับถ้วย ทำดีๆสิลูก ไหนแม่มองไม่เห็น โอ้ เก่งจังเลย D duck เป็ดอันไหนครับ เก่งมาก E egg ไข่อันไหนครับ เก่งมาก F frog กบอันไหนครับ F frog กบ F frog กบ ใช่ F frog กบ F frog กบ เออ เก่งมาก แล้วไหน G องุ่น G องุ่นอันไหนครับ เก่งมาก H กระต่ายอันไหนครับ
เจ็ด
H กระต่ายอันไหนครับ
เจ็ดตาตาย
เก่งมาก I ไอน้ำแข็งอันไหนครับ เก่งมาก J จี๊ปรถจี๊ปอันไหนครับ รถจี๊ปอันไหนครับ J ครับ
เห็น
J ครับ J ครับ รถจี๊ปครับ รถจี๊ปก็อยู่ข้างไอน้ำแข็งไงครับลูก รถจี๊ป เก่งมาก K key กุญแจไหนครับ
เราจะดูไหน
K K key กุญแจอยู่ไหนครับ
ไหน
อยู่ข้างรถจี๊ปไงครับลูก K เก่งมาก อันไหน L lamp โคมไฟ L lamp โคมไฟ
ดมบายดูไหม
โคมไฟอยู่ไหน นั่นไง เก่งจังเลย แล้วอันไหนคือ M เมาส์หนู เมาส์หนูอยู่ไหน เมาส์หนูอยู่ไหน นั่นไงเก่งจังเลย ไหน nose จมูก N nose จมูกอยู่ไหนลูก N nose จมูก
ไม่เห็น
nose จมูกลูก nose จมูก
ไม่เห็น
เห็นสิครับ อยู่ข้างๆหนูไง อยู่ข้างๆ M เมาส์หนูไงลูก N nose จมูกอะใช่ไหม นี่ไง N nose จมูก อันไหน O orange ส้มลูก O orange ส้มอยู่ไหนครับ
ไม่เห็น
นี่ไง O orange ส้ม อันไหน P ลูกพีช P ลูกพีชอันไหนครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงเหรอ เอ๊ะน้องพัดไม่เห็นจริงๆเหรอ P ลูกพีชอะลูก
ไหน
ไหน P ลูกพีชอยู่ไหน
ไหน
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 เนี่ยใช่เปล่า ใช่ และอันนี้ Q queen
ยิง
เจ้าหญิงเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วอันไหน R rose กุหลาบ R rose กุหลาบอยู่ไหนครับ R rose กุหลาบ R rose กุหลาบอยู่ไหนครับ ไม่ใช่นะรถจี๊ปลูก R รถกุหลาบอยู่ไหน อยู่ไหน
ไหน
นี่ไง R rose กุหลาบ แล้วไหน S กระโปรง S กระโปรงอยู่ไหนลูก
ไหน
S กระโปรงอยู่ไหนครับ
ไหน
ใช่แล้ว แล้ว T ต้นไม้อยู่ไหนลูก T ต้นไม้
เดินมาดูดิ
เออเก่งจังเลย อันไหน U umbrella ร่มลูก U umbrella ร่ม ร่มลูกร่ม
ไม่เห็น
ร่ม อยู่ข้างต้นไม้ไง U umbrella ร่ม ร่มลูกอยู่ข้างต้นไม้ไง อันไหนเอ่ย อันไหนนะ ใช่แล้ว และอันไหน V violin V violin อันไหน V violin อันไหน ใช่แล้ว อันไหน W water น้ำ W water น้ำอันไหนครับ ถูกต้อง X X อันไหน X ลูก X Santa Claus นะลูก X X Christmas X Santa Claus X Christmas X Santa Claus อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย อยู่ข้างน้ำ อยู่ข้าง water เลยลูก อยู่ข้าง water ครับ ใช่ไหม ไหนทำดีๆ ทำดีๆ นี่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ และอันไหน yellow สีเหลืองลูก yellow สีเหลืองอันไหนครับ ถูกต้องแล้ว อันไหน zebra ม้าลาย zebra ม้าลายไหนครับ
ไหน
zebra ม้าลายอยู่ไหนครับ เก่งมาก ตบมือหน่อย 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 โอ้ A ถึง Z เลยเนาะ เนาะ ตบมือเก่งไหม น้องพัทเก่งไหม
บ้านเจง
น้องพัทเก่ง น้องพัทเก่งเหรอ อ่านโชว์พ่อลูก อ่านโชว์พ่อเหรอ
หันเลยมอง
bye bye ก่อน bye bye ก่อน วันนี้จบคลิปก่อนครับ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอา นี่ไง น้องพัทอ่านโชว์พ่อ bye bye ก่อนลูก อ่ะ bye bye จบคลิปหน่อย bye bye